สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่างเทคนิคเครื่องผสมสี NIPPON PAINT อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับช่างเทคนิคจะมาแนะนำขั้นตอนการใช้งานเครื่องเขย่าสี NIPPON PAINT นะครับ เพื่อจะได้ช่วยลดโอกาสในการเกิดปัญหาระหว่างการใช้งานเครื่องนะครับ และยังช่วยให้การเขย่าสีนั้นเป็นเรื่องง่ายสะดวกปลอดภัยด้วยนะครับผม อันดับแรกนะครับจะมาแนะนำนะครับช่วงเวลาในการใช้งานเครื่องเขย่าสีนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะครับก็คือการเปิดเครื่องปรับแรงดันไฟนะครับ เปิดเครื่องเมื่อเราต้องการใช้งานเครื่อง ปุ่มเขย่าปุ่มที่หนึ่งสำหรับเขย่าไซส์เล็ก ปุ่มที่สองขนาดไซส์กลาง ปุ่มที่สามขนาดไซส์ใหญ่ และปุ่มด้านขวามือด้านบนคือปุ่มเลื่อนแท่นหนีบถังสีขึ้น ระหว่างวันก็สามารถใช้งานเครื่องเขย่าสีได้ตามปกติเลยครับ
Seven hours later.
อย่าลืมปิดเครื่องเขย่าสีและเครื่องปรับแรงดันไฟก่อนเลิกงานด้วยนะครับ สำหรับรูปแบบการเขย่าสีนั้นนะครับ เราจะวางถังสีตรงกลางให้สมดุลนะครับ และไม่แนะนำวางถังสีมุมใดมุมหนึ่งนะครับ อาจจะทำให้ถังสีแตกในระหว่างเขย่าสีได้นะครับ ขนาดไซส์เล็กหนึ่งส่วนสี่แกลลอนสามารถวางขั้นต่ำหนึ่งกระป๋องได้เลยนะครับ วางสูงสุดได้สี่กระป๋องนะครับ ไม่แนะนำเขย่ากระป๋องสี ห้าถึงหก กระป๋องขึ้นไปนะครับ กระป๋องแม่สีที่เป็นพลาสติกไม่แนะนำเขย่ากระป๋องเดียวนะครับ ให้เขย่าขั้นต่ำสองกระป๋องนะ ไม่แนะนำเขย่า ห้าถึงหก กระป๋องเช่นกันนะครับ และโดยเฉพาะเขย่าทั้งกล่องนะครับ อันนี้ไม่แนะนำเลย สำหรับแม่สีระบบอุตสาหกรรมสามารถเขย่าขั้นต่ำหนึ่งกระป๋องได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่แนะนำเขย่า ห้ากระป๋องและ หก กระป๋องขึ้นไปนะครับ และเขย่าทั้งกล่องก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับ ขยับมาที่ไซส์ขนาดหนึ่งแกลลอนนะครับ สามารถเขย่าหนึ่งถังและสองถังได้เลยนะครับ แต่ไม่แนะนำวางถังสีแนวตั้งแบบนี้นะครับ เพราะว่าถังสีอาจจะหลุดและแตกระหว่างเขย่าสีได้ ขนาด สองจุดห้า แกลลอนเขย่าสีได้ครั้งละหนึ่งถังนะครับ อย่าลืมเกี่ยวหูถังสีด้วยที่เกี่ยวด้วยนะครับ กรณีที่เกี่ยวหูถังสีชำรุดเสียหายนะครับ ให้หันถังสีเข้าด้านข้างได้เลยนะครับ ถังสีเบสขนาด ห้า แกลลอนสามารถเขย่าสีที่เครื่องเขย่าสีนิปปอนเพนต์ได้นะครับ และเกี่ยวหูถังสีด้วยนะครับ สำหรับสีเบอร์ขนาด ห้า แกลลอนที่มีน้ำหนักเยอะ อันนี้ไม่แนะนำเขย่าที่เครื่องเขย่าสีนิปปอนเพนต์นะครับ เพราะเครื่องเขย่าสีจะทำงานหนักและอาจจะชำรุดเสียหายได้ในอนาคตอันใกล้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นวิธีการเขย่าสี ซึ่งถือว่าง่ายมากเลย ถ้าเกิดเราเรียนรู้วิธีการรูปแบบการใช้งานเครื่อง หรือรูปแบบการเขย่าสีมาแล้วนะครับ เครื่องเขย่าสี NIPPON PAINT นั้นนะครับ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างได้รับความนิยมจากทางลูกค้า จากพนักงานขายนะครับ เนื่องจากใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ทางช่างของ NIPPON PAINT เองนะครับ จึงจำเป็นต้องขอแนะนำให้ใช้งานตามรูปแบบวิดีโอดังกล่าวนี้นะครับ เพื่อช่วยลดโอกาสที่เครื่องจะชำรุดเสียหาย ลดปัญหาสีแตกในเครื่องเขย่าสี และลดการสูญเสียโอกาสทางการขายไปด้วยนะครับ